ตลาดย่างกุ้งภาคสองนะครับ ก็ รู้สึกต้องมีการเก็บด้วยครับถ้าเกิดรถผ่าน โอ้ขอโทษครับ โอ้ครับโอ้โหครับ สุดยอดครับรถนี่ผ่านไปเลยครับไม่ต้องเก็บ ฝีมือจริงครับ เที่ยวสะใจกับมิสเตอร์เฮาเซียครับ